ทางกกตจังหวัดนะครับร่วมกับกกตประจำเทศบาลเมืองจันทบุรีได้รณรงค์ครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งเทศบาลคาดว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ ก็ได้จัดกิจกรรมรณรงค์และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งเทศบาลโดยนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธาน ประชาชนนักเรียนนะครับร่วมขบวนกันเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น สำหรับการเลือกตั้งเทศบาลเมืองจันทบุรีครับในครั้งนี้ก็มีผู้สมัครนายกเทศมนตรีจำนวน สี่ คน
ค่ะ
และสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน เจ็ดสิบสอง คนซึ่งแสดงให้เห็นว่าประชาชนมีความสนใจในการเมืองท้องถิ่นอย่างมากครับทางกกต.ประจำเทศบาลเมืองจันทบุรีคาดการณ์ว่าจะมีผู้ที่มาใช้สิทธิ์ เลือกตั้งครั้งนี้ครับไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ด้วยกันจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย คนจำนวนหน่วยเลือกตั้งครับ สามสิบเก้า หน่วยเลือกตั้ง ส่วนทางด้านของพันตำรวจโทกนกสงวนภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครนายกได้จัดโครงการเสริมสร้างเครือข่ายดำเนินการตามค่านิยมวัฒนธรรมการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขกิจกรรมหลักครับการขับเคลื่อนกิจกรรมหมู่บ้านไม่ขายเสียงก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้ประชาชนในหมู่บ้านร่วมกันรณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ส่งผลให้การเลือกตั้งเกิดความสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรมรวมถึงการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนในหมู่บ้านเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองในกระบวนการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติส่งเสริมให้การเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นการเลือกตั้งคุณภาพที่ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ